สวัสดีครับเรามาดูแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสี่ ต่อนะครับ มีทั้งหมดอยู่ สี่ ข้อ เรามาเริ่มจากข้อที่ หนึ่ง ครับ ว่าคานวาล์วยาว สาม แอล มีเชือกผูกห่างจากปลายทางด้านซ้ายยาวเป็นระยะ L แล้วก็มีวัตถุสี่ก้อนที่มีน้ำหนักต่างกันแขวนที่ตำแหน่งต่างๆ ทำให้คานวางตัวในแนวระดับดังรูปนะครับ เขาถามว่าวัตถุ x มีค่าเท่าใดนะครับ จริงการ ตามที่โจทย์บอกนะครับ เขาบอกว่าคานวางตัว ในแนวระดับหมายความว่าในที่นี้คานก็จะสมดุลต่อการ หมุนนะครับ แล้วก็สมดุลต่อการเลื่อนที่ด้วยนะครับ แต่ในการหาน้ำหนัก x เนี่ยนะครับของวัตถุ x เนี่ยนะครับ เราอาจจะใช้แค่ในเรื่องของสมดุลต่อการหมุนก็น่าจะออกแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งนะครับผลรวมของโมเมนต์ทวนจะต้องมีค่าเท่ากับผลรวมของโมเมนต์ตามนะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็จะเลือกจุดหมุนนะครับ ในที่นี้ก็ เราจะให้คานเป็นตัวกลางที่แรงกระทำนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า แรงนะครับ จะมีแรงที่กระทำต่อคานทั้งหมดอยู่ ห้า แรง รวมถึงแรงดึงเชือกตรงนี้ด้วยนะครับ ในที่นี้เพื่อความง่ายนะครับ เราจะให้ตรงนี้เป็นจุดหมุนนะ เหตุผลที่ให้ตรงนี้เป็นจุดหมุนนะครับ ก็เพราะว่า แรงในที่ผ่านจุดหมุนโมเมนต์ของแรงนั้นจะมีค่าเป็นศูนย์นะครับ นักเรียนจะต้องจำสมการนี้ให้ได้ก่อนนะว่าโมเมนต์ ขนาดของโมเมนต์นะครับ เกิดจากขนาดของแรงคูณกับระยะที่วัดจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรงนะครับ เพราะถ้าแรงผ่านจุดหมุนนะครับ ก็แสดงว่าไม่มีระยะตั้งฉากกับแรงนั่นเอง ก็จะทำให้โมเมนต์มีค่าเป็นศูนย์นะครับอ่ะ ฉันก็จะเหลือโมเมนต์ของแรงแค่สามโมเมนต์นะครับ โมเมนต์แรกก็ครับก็คือโมเมนต์ของแรง ยี่สิบห้า นิวตันนะครับ ก็เป็นโมเมนต์ทวนนะ เอาแรง ยี่สิบห้า นิวตันนี้ทำให้คานฝั่งนี้มันพยายามหมุนทวนเข็มนะครับ เราเรียกว่าโมเมนต์ทวนนั่นเอง ก็เอาแรงนะครับคือ ยี่สิบห้า คูณกับระยะที่วัดจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรงนะครับ ก็คือ L แล้วก็จับเท่ากับโมเมนต์ ตามนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ คือโมเมนต์ของแรง ห้า นิวตันกับโมเมนต์ของน้ำ ของแรง x นะครับ น้ำหนัก x นะครับ ก็เอา ห้า คูณกับระยะที่วัดจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรงก็คือ L นั่นเองครับ แล้วก็บวกกับ โมเมนต์ของแรง น้ำหนัก x ตัวนี้นะครับ ของวัตถุ x ตัวนี้ ครูให้มันมีน้ำหนักเท่ากับ x แล้วกันนะครับนะ ก็แรง x ตัวนี้นะครับ คูณกับ ระยะที่วัดจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรงก็จะมีค่าเท่ากับ สอง แอล ครับ เสร็จแล้วมันมี L ทุกพจน์เลยนะครับ แล้วก็สามารถตัด L ทิ้งได้ชึบชึบชึบ อ่า ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วก็ย้าย ห้า ตัวนี้มาลบกับ ยี่สิบห้า ก็เหลือ ยี่สิบ นะครับ ชึบ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x เท่ากับ สิบ นิวตันนั่นเองครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปดูข้อที่สองครับ แท่งไม้เบายาวสองเมตรมีเชือก สองเส้นผูกไว้และก็มีน้ำหนักแขวนที่ตำแหน่งต่างๆทำให้ไม้วางตัวในแนวระดับนะครับ เพราะแรงดึงเชือก ที หนึ่ง เป็นกี่เท่าของ ที สอง อ่ะ ที หนึ่ง ก็ ถ้าเรามองที่คานเนาะนะครับ ที หนึ่ง ก็จะมีทิศขึ้นนะครับชึบ ที สอง ก็มีทิศขึ้นประมาณนี้ครับ เราก็จะใช้ในเรื่องของสมดุลต่อการหมุน ในการแก้ครับเดี๋ยวถ้ามันไม่ออกเดี๋ยวค่อยใช้สมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งมาช่วยก็ได้นะครับ อ่ะในที่นี้เดี๋ยวเราต้องการหาทั้ง ที หนึ่ง แล้วก็ ที สอง กันนะครับแต่ในที่นี้เดี๋ยวครูจะหา T ที สอง ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความง่ายนะ ถ้าต้องการหา ที สอง นะครับเดี๋ยวต้องกำจัด ที หนึ่ง โดยเราจะให้จุดนี้เป็นจุดหมุนนะครับชึบ แล้วเราก็จะตั้งผลรวมของโมเมนต์ทวนเท่ากับผลรวมของโมเมนต์ตามนะครับ โมเมนต์ทวนก็จะมีโมเมนต์ของแรงห้าสิบนิวตันนะครับ โอเคนะทวนเข็มนะครับเพราะว่ามันทำให้คานฝั่งนี้หมุนทวนเข็มนะครับ ก็เอาห้าสิบคูณกับระยะที่วัดจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรงก็คือห้าสิบไม่ใช่สิก็คือ ศูนย์จุดห้า เมตรนั่นเอง อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือโมเมนต์ของแรง ที สอง นะครับ ที สอง นี้ก็จะทำให้คานฝั่งนี้หมุนทวนเข็มนะครับ ก็เอา ที สอง คูณกับระยะที่วัดจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรง ซึ่ง อ่ะถ้าเราไล่ดูนะครับตัวนี้ก็คือ ศูนย์จุดห้า เมตรนั่นเอง ครับระยะที่วัดจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรงก็ยาวเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมตรนั่นเองครับ แล้วก็จับเท่ากับโมเมนต์ตาม ก็เหลือแค่ตัวเดียวครับคือโมเมนต์ของแรงสามสิบนิวตันเพราะโจทย์ว่าคานเบาแสดงว่าไม่มีไม่คิดน้ำหนักของคานนะครับ ก็สามสิบคูณกับระยะที่วัดจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรง ตรงนี้ก็คือ ศูนย์จุดห้า เมตรนั่นเองครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะ ทีนี้เราอาจจะ เอ่อเอาศูนย์ อืมเดี๋ยว ไม่หารดีกว่าครับ เดี๋ยวลองคิดเลขก่อนก็ได้ อะไรที่คูณด้วย ศูนย์จุดห้า มันก็เหมือนกับการหารสองนะครับฉะนั้นไอ้ก้อนนี้ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับชึบ ก้อนนี้ได้เท่ากับ สิบห้า ก็จะได้เป็น ที สอง เท่ากับ เดี๋ยวนะครับ สามสิบ อ๋อยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับ ว่าอยู่ทำไมดูแปลกๆยังเหลือยี่สิบครับยี่สิบตัวนี้ก็เป็นโมเมนต์ตามนะครับนี่ตามนะ ทำให้คานฝั่งนี้ ทำให้คานฝั่งนี้มันหมุนตามเข็มนะครับ มันพยายามหมุนตามเข็มเพราะก็บวกยี่สิบคูณกับ ระยะที่วัดจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรงนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า เมตร อ่ะน่าจะ เรียบร้อยครับ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ ก็ได้ สามสิบ นะครับ สามสิบ บวก สิบห้า ก็เป็น สี่สิบห้า โอเคนะ สิบห้า ย้าย ยี่สิบห้า มาลบนะครับชึบ ก็เป็นลบ ยี่สิบห้า อ่ะเท่ากับ เอ่อ หนึ่งจุดห้า ที สอง นะครับอ่ะไปใช้สเต็ปแล้วกันเนาะนะครับ ตอนนี้เป็นกระบวนการทางคณิตศาสตร์แล้วนะครับขึ้นอยู่กับเราว่าจะคิดยังไงเลยนะครับพอเราสุดท้ายเราก็จะได้ ที สอง ตัวนี้นะครับเท่ากับ สี่สิบห้าลบยี่สิบห้า ก็เหลือ ยี่สิบ นะครับแล้วก็หารด้วย หนึ่งจุดห้า ชึบ ยี่สิบหาร หนึ่งจุดห้า นะครับมันก็คล้ายๆกับ ยี่สิบ หารด้วยสามส่วนสอง ก็ย้าย สอง ขึ้นไปคูณนะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่สิบ ส่วนสาม ยี่สิบ ส่วนสาม ยี่สิบ ส่วนสาม ก็จะประมาณ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ กูคิดเลขตรงไหนผิดหรือเปล่าเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับ ยี่สิบ เฮ้ย ที สอง เฮ้ย ที สอง กูเขียนผิดครับ ที สอง มันไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ที สอง มัน หนึ่ง เมตรนะครับระยะที่วัดจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรงมัน หนึ่ง เมตร sorry ครับ ว้าวว้าวนี้ว่าอยู่ เป็น หนึ่ง เมตรนะ โอเคนะครับ พอเราจะได้ ที สอง ตรงนี้เท่ากับ ยี่สิบ นิวตันครับ ได้ ที สอง เท่ากับ ยี่สิบ นิวตัน ชึบเรียบร้อยนะ เมื่อเราได้ที่ ที สอง เท่ากับ ยี่สิบ นิวตันนะครับ เราหา ที หนึ่ง ง่ายๆนะครับ โดยการที่แบบนี้ครับ โดยการที่เราใช้สมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งนะครับ ในการหา ที หนึ่ง ต่อเลยนะครับ เพราะคานวางตัวในแนวระดับนะครับ นั่นหมายความว่า ผลรวมของแรงที่กระทำต่อคานในแนวแกน y นะครับ จะต้องมีค่าเป็นศูนย์ ขนาดของแรงขึ้นจะต้องมีค่าเท่ากับขนาดของแรงลงนะครับ แรงขึ้นมีอยู่สองแรงนะครับ คือ ที หนึ่ง กับ ที สอง นะ เป็นแรงขึ้น ทิศทางเดียวกันจับบวกกันครับก็เป็น ที หนึ่ง บวกกับ ที สอง แรงลงมีทั้งหมดนะครับ ห้าสิบ สามสิบ บวก ยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อย นะครับชึบ ที สอง เราหามาแล้วนะครับ ที สอง มันได้เท่ากับ ยี่สิบ ถูกไหมครับ เป็น ที หนึ่ง บวก ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อย แสดงว่าเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ได้เป็น ที หนึ่ง เท่ากับ แปดสิบ นิวตันนั่นเอง อ่ะผ่านไปแล้วสองข้อนะครับเริ่มแสบตานะครับ น้ำตาไหลเลยนะครับ จ้องคอมนาน โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปเลยครับ ข้อที่สาม กรอบไม้เบารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เอ บี ซี ดี ด้าน เอ บี ยาว สี่สิบ เซนนะครับดูตามรูปเลยแล้วกันนะครับด้าน บี ซี ยาว สามสิบ เซนติเมตร มีแรงกระทำทั้งหมดสี่แรงดังรูปนะครับเขาถามว่าโมเมนต์รวมที่กระทำต่อกรอบไม้มีขนาด เท่าใดและ เป็น ชนิดใดนะครับ โมเมนต์รวมในที่นี้นะครับก็ ถ้าเราสังเกตนะครับ เราจะสังเกตว่า จุด A กับจุด C นะครับ มีแรงกระทำเท่ากันเลยนะครับคือสามสิบนิวตัน ที่ตั้งในทิศขนานกันด้วยนะครับ แล้วก็จุด C ไอ้โทษทีครับจุด D กับจุด B ก็มีแรงยี่สิบนิวตันกระทำในทิศขนานกันด้วยนะครับ เพราะในตอนนี้นะครับโมเมนต์รวมที่กระทำต่อกรอบไม้จริงก็จะเป็นโมเมนต์ ของแรงคู่ควบนะครับซึ่งโมเมนต์ของแรงคู่ควบ เอ็ม ซี ตัวนี้นะครับก็เอาแรงคูณกับ ระยะ ที่วัดระหว่าง แรงทั้งสองนะครับระยะที่วัด มาตั้งฉากกับแนวแรงทั้งสองนะครับก็เขียนเป็น L นั่นเองนะในหนังสือเรียนเรานะครับ M เท่ากับ F คูณ L นะครับน่าจะประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าครูจำถูกหรือเปล่านะ M เท่ากับ F คูณ L น่าจะประมาณนี้นะครับนี่คือสมการที่ เราเรียนในหนังสือนะครับ เขาเรียกโมเมนต์ของแรงคู่ควบนะครับมันจะเป็นโมเมนต์ที่ไม่ขึ้นกับจุดหมุนนะครับ ก็เอาแรงนะครับเอาขนาดของแรง เดี๋ยวอธิบายโมเมนต์คู่ควบตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ มันเป็นโมเมนต์ของ แรงที่มีขนาดเท่ากันนะครับ กระทำต่อวัตถุในทางตรงกันข้ามนะครับ โอเคนะ ก็จะเกิด เรียกว่าเป็นโมเมนต์ของแรงคู่ควบนะครับโดยที่ L ตัวนี้ ก็จะเป็นระยะที่วัดจาก แรงทั้งสองนั่นแหละนะครับ นี่คือระยะ L เป็นระยะที่วัดตั้งฉากกับแนวแรงทั้งสอง นะครับ ฉะนั้น มันก็จะเกิดโมเมนต์ของแรงคู่ควบอยู่ อยู่สองตัวนะครับ คือโมเมนต์ของแรงคู่ควบระหว่างจุด A กับจุด C นะครับ อ่ะเดี๋ยวครูเขียนเป็นโมเมนต์ของแรงคู่ควบ อ่าของจุด A กับจุด C แบบนี้แล้วกันนะครับ ก็ เอาแรงนะครับก็คือ สามสิบ นิวตันนะ เอาแค่เอาแรงเดียวนะครับ เพราะมีขนาดเท่ากันครับ อันนี้มันถูกพิสูจน์มาแล้วนะครับ แรงก็ใช้แค่ สามสิบ นิวตัน นะครับ ไม่ต้องใช้ หกสิบ นะ แล้วก็คูณกับ L นะครับ L ก็คือระยะที่วัดระหว่างจุด A ถึง C ตัวนี้นะครับ มันยาวเท่าไหร่ล่ะ เราสังเกตดูนะครับ ด้านนี้มันยาว สามสิบ ถูกไหมครับ ด้านนี้ยาว สี่สิบ เซน ครับ เพราะฉะนั้น ด้านนี้ ระหว่าง A ถึง C เนี่ยนะครับ มันก็ต้องยาว ห้าสิบ เซนตามหลักพีทาโกรัสนะครับ ห้าสิบ เซนติเมตร เป็นเป็นเมตรนะครับ ก็เป็น ห้าสิบ เซนก็คือ ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ ฉะนั้นเราจะได้โมเมนต์ของแรงคู่ควบระหว่างจุด A จุดจุด C นะครับ เท่ากับ เอ่อ สิบห้า นิวตัน กับโมเมนต์ของแรงคู่ควบระหว่างจุด B กับจุด D นะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ก็เอา ยี่สิบ นิวตันตัวนี้นะครับ เอาแค่แรงเดียวนะนะครับ เอาแค่ ยี่สิบ นะครับ ไม่ต้องเอา สี่สิบ นะครับ คูณกับ ระยะที่วัดจาก D ถึง B นะครับ ก็ ห้าสิบ เซนหรือ ศูนย์จุดห้า เมตร เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้เท่ากับ สิบ เฮ้ย นี่ครูเขียนผิดนะ หน่วยของนิวอ่าหน่วยของโมเมนต์ก็คือนิวตันเมตรนะครับ นิวตันเมตรชึบอ่า ฉะนั้นนะครับเราจะได้นะครับ หรือเปล่าเนี่ย เอ่อ สิบห้า เฮ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่ ศูนย์จุดห้า นะครับ sorry นะ ระยะ ระยะที่วัดจาก A ถึง D ที่มันตั้งฉากกันนะครับ A ถึง D ตั้งฉากกันนะ L ตัวนี้นะครับ L ตรงนี้นะ จะต้องวัด ตั้งฉากกับแนวแรงทั้งสองนะครับ เพราะฉะนั้น โมเมนต์ของแรงคู่ควบ B กับ D จะเป็น สี่สิบ เซนนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสี่ เมตร โอเคนะ เรียนลองดูในหนังสือตัวนี้ ก็ได้นะครับ ในส่วนของนิยามเพิ่มเติมนะครับ โมเมนต์ของแรงคู่ควบ เอาแรงคูณกับ L ตัวนี้ก็คือระยะที่วัด ตั้งฉากกับแนวแรงทั้งสองนะครับ อันนี้คือ ถ้าเป็น A กับ C เนี่ยระยะที่วัด ตั้งฉากกับแนวแรงทั้งสองก็คือ ห้าสิบ เซน ถ้าเป็น B กับ D ระยะที่วัดตั้งฉากกับแนวแรงทั้งสองนะ ก็คือ สี่สิบ เซน โอเคไหมครับ เราเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตรนะครับก็คือ ศูนย์จุดสี่ เมตร นั้น ศูนย์จุดสี่ เมตรคูณกับ ยี่สิบ ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปด นิวตันเมตรครับ ฉะนั้นเราจะได้โมเมนต์ รวมนะครับก็เฮ้ยไม่ใช่ ศูนย์จุดแปด สิ ดึกแล้วนะครับ ลืมเบอร์เบอร์ละ ก็จะได้แปดนะครับ ก็สิบห้า บวกกับแปดนะครับก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสาม นิวตันเมตรนั่นเองครับ เดี๋ยวถ้าครูคิดเลขผิดตรงไหนแจ้งครูด้วยนะครับ เป็นโมเมนต์ของแรงคู่ควบนะครับแล้วก็เป็นชนิดใดเนาะชนิดใดก็ มันเป็นชนิด ตามเข็มนะครับถ้าแบบนี้คือตามเข็มนาฬิกานะ ตามเข็มนาฬิกานะครับ ในทิศตามเข็ม นาฬิกา หรือโมเมนต์ตามนั่นแหละนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ เร่งมือนิดนึงแล้วนะครับเพราะตาเริ่มจะไม่ไหวตาจะปิดแล้วนะครับ แสบตามากเลยอาทีนี้มาดูข้อสี่ครับ ถังรูปทรงกระบอก เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเซนติเมตรสูง สี่สิบ สี่สิบเซนติเมตรหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตัน วางบนพื้นราบนะครับใช้แรง สามสิบหก นิวตันกระทำในแนวระดับทำให้ถัง เคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วคงตัวโดยไม่ล้มนะครับ แรงที่ต้องใช้ แรงที่ใช้ต้องอยู่สูงจากพื้นไม่เกินเท่าใดนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนะ ตามที่โจทย์เขาบอกมานะครับตัวนี้ สูง สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ต้องออกแรงสูง จากพื้นอย่างน้อยเท่าใด เอ้ยไม่เกินเท่าใดนะครับ ไม่เกินเท่าใดนะ จึงจะทำให้ มันไม่ล้มนะครับคือถ้าเกินสูงกว่านี้มันจะล้มนะครับ นี่ลองจินตนาการนะครับถ้าเราออกแรงปุ๊บเนี่ยนะครับ เอ่อคำว่า ไม่ล้มนะครับแล้วก็ต้องออกแรงสูงจากพื้นไม่เกินเท่าใดนั้นหมายความว่าในตอนนี้นะครับ มันเหมือนกับ เรา เราผลักนะครับเราผลักไป แล้วจุดสุดท้ายนะครับตอนนี้ ในการแก้โจทย์ข้อนี้นะครับ มันดูเหมือนว่าเราจะต้อง พิจารณานิดนึงนะครับโจทย์เขาบอกมาว่ามันขึ้นด้วยความเร็วคงตัวนะครับ เราอาจจะนึกถึงในเรื่องของสมดุลต่อการเลื่อนตำแหน่งคือซิกมา F เท่ากับศูนย์ นะครับแต่จริงๆในเงื่อนไขที่เขากำหนดมานะครับเขาบอกว่ามันไม่ล้มนะครับแล้วก็ต้องใช้แรงสูงจากพื้นไม่เกินเท่าใดนะครับนั่นหมายความว่า ในกรณีนี้นะครับการที่จะแก้แรง F ออกมานะครับเราจะต้องใช้ ในเรื่องของสมดุล ต่อการหมุน ในการแก้ออกมานะครับถึงจะเข้ากับเงื่อนไขนี้นะ เพราะ ถ้าเรามีขวดนะครับอันนี้ อืม ขวดไม่มีขวดนะอยู่ใกล้ด้วยสินะครับ นะครับ เดี๋ยวขวดนี้พอได้ไหมนะครับ เราลองจินตนาการดูนะครับเนี่ยถ้าเราออกแรงผลักนะครับออกแรงผลักปุ๊บนะครับ คือถ้าถ้าผลักต่ำไปเนี่ยนะครับอันนี้โอกาสล้มก็ยากถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเราผลักสูงเกินไปเนี่ยนะครับสูงเกินไปมันก็จะเป็นไงครับมันก็จะมีโอกาสล้มนะครับเพราะจะมีจุดหนึ่งนะครับภายใต้เงื่อนไขของเขาเนี่ยนะครับที่ มันเป็นจุดสุดท้าย ครับคือถ้าเกินเนี้ย ไม่ได้ละจะล้มแล้วนะครับเพราะในเรื่องนี้นะครับเราจะใช้สมดุลต่อการหมุนในการแก้นะครับเพราะก่อนที่มันจะล้มเนี่ยนะครับ เราจะลองสังเกตว่าเฮ้ย อ่า มันจะเริ่มเป็นไงครับมันจะ ฐานของมันตรงนี้นะมันจะเริ่ม เอ็นไปแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะมันจะมีฝั่งหนึ่งที่ ที่ฐานของมันนะครับ มันจะไม่สัมผัสพื้นนึกภาพไหมครับ เนี่ย มันจะมีฐาน ทางด้านหนึ่งมันจะไม่สัมผัสพื้นครับฉะนั้น ถ้าเรามาพิจารณาแรงที่กระทำต่อ เอ่อไอ้เจ้า ทรงกระบอกนี้นะครับมันก็จะมีแรงตรงนี้นะ หนึ่งก็คือ น้ำหนักของตัวมันเองนั่นแหละนะครับก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนิวตัน นะครับ แล้วก็จากปกติคือถ้ากล่องเอ้ยไม่ใช่กล่องสิถ้าทรงกระบอกมันมันมันวางแบบนี้นะครับมันก็จะมีแรงที่พื้นกระทำต่อกล่อง แบบนี้ใช่ไหมครับในทิศขึ้นแบบนี้ถูกไหมครับ แต่ในกรณีที่มันเริ่มเริ่ม เริ่มล้มเนี่ยนะครับ แรงที่กระทำต่อกล่องนะครับมันก็จะมาอยู่ ตรงจุดนี้นะครับพอนึกภาพไหมครับชึบนี่คือแรง N คือฝั่งโซนฝั่งนี้ มันเริ่มเริ่มไม่ติดพื้นแล้วนึกภาพไหมครับเพราะจุดที่มันติดพื้นก็คือจะเป็นขอบฝั่งนี้ นะครับเพราะแรงที่พื้นกระทำต่อทรงกระบอกนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เอาละนะครับ เมื่อเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะใช้เงื่อนไข สมดุลต่อการ หมุนในการแก้นะครับก็คือโมเมนต์ทวน เท่ากับโมเมนต์ตามนะครับ ทวนคือของใครนะครับ ตอนนี้มีแรงกระทำแค่สองแรงเอ้ยสามแรงใช่ไหมครับมีแรง F หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ N แต่ตอนนี้นะครับเรา อืมไม่ต้องการทราบแรง N นะครับไม่ต้องการหามันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะ ให้จุดนี้นะครับจุดที่แรง N ผ่านเนี่ยเป็นจุดหมุนนะครับ เพราะจุดใด เพราะถ้าแรงใดผ่านจุดหมุนโมเมนต์ของแรงนั้นจะมีค่าเป็นศูนย์ฉะนั้นโมเมนต์ของแรง N จะมีค่าเป็นศูนย์นะครับก็จะเหลือโมเมนต์แค่สองตัวก็คือโมเมนต์ของแรงหนึ่งร้อยยี่สิบกับโมเมนต์ของแรง F นะครับ ทวนก็จะเป็นโมเมนต์ของแรง เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับนะตรงนี้เป็นจุดหมุนนะครับแรงหนึ่งร้อยยี่สิบมันพยายามให้ ให้เจ้าทรงกระบอกนี้นะครับ มันหมุนมาฝั่งนี้เรียกว่าโมเมนต์ทวนนะครับ แต่จริงๆถ้ามันเหลือแค่สองตัวก็อาจจะไม่ซีเรียสมากนักนะครับก็ตั้งทวนกับตามได้เลย อ่ะก็ เอาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับนี่คือแรงนะทุกคนต้องรู้ว่าโมเมนต์เกิดจากแรง ขนาดของโมเมนต์นะครับเกิดจากแรงคูณกับระยะที่วัดจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรงนะครับ M เท่ากับ F คูณ R ตรงนี้นะครับชึบ ท่องไว้ในใจนะครับแรงก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ ระยะที่วัดจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรงในที่นี้ เนื่องจากเส้นผ่าศูนย์กลางมันยี่สิบใช่ไหมครับแสดงว่า รัศมีมันก็คือสิบเซนนะครับโอเคนะเดี๋ยวครูแทนเป็นสิบเซนไปเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนหน่วยนะ เดี๋ยวหน่วยจะตัดกันเองนะครับแล้วก็คูณกับเท่ากับโมเมนต์ตามก็คือโมเมนต์ของแรง F เนี่ยนะครับคูณกับ ระยะที่วัดจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรงนะครับ แนวแรง F มันผ่านมาตรงนี้นะครับ เขาถามว่าสูงเท่าใดนะครับเราอาจจะ ให้เป็นตัวแปร h หนึ่งแล้วกันนะครับเป็น h แล้วกัน ชึบ อ่า h นี้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ระยะที่วัดจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรงก็คือ h นะครับชึบ ซึ่ง F ของเราเท่าไหร่ครับ F อ่าสามสิบหกนิวตันนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ครูวิเคราะห์โจทย์ผิดนะเนี่ย เขาให้ F มานะครับแล้วให้เราหา h sorry นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรา ใช้ตรงนี้เป็น สามสิบหกนะครับ เริ่มเบอร์เบอร์แล้วนะครับ เฮ้ยเมื่อท่านเป็นแบบนี้แสดงว่าตรงนี้ต้องเปลี่ยนหน่วยนะครับนะ หรือถ้าไม่เปลี่ยนก็ h ที่หาออกมาก็จะอยู่ในหน่วยเซนแค่นั้นเองครับเดี๋ยวเราไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับแต่ว่า h ถ้าเราไม่เปลี่ยน h ที่หาออกมาจะต้องอยู่ในหน่วยเซนติเมตรนะครับ ฉะนั้นก็จะได้ h เท่ากับ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสิบก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย เนาะหารด้วยสามสิบหกนะครับ แต่เพื่อความชัวร์ผมใช้เครื่องเลขแล้วกันนะครับ สมองเริ่มเบลอแล้วหลอพันสองร้อย หารสามสิบหกชึบ ได้ สามสิบสามจุดสามสาม เซนติเมตรนะครับชึบตอบเลยนะ ก็จะได้ h เท่ากับ สามสิบสามจุดสามสาม เซนติเมตร อ่ะเพราะสรุปข้อนี้ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับเขาให้ F มานะครับให้ F ตรงนี้มา sorry นะ เท่ากับ สามสิบหก นิวตันอ่าน้ำหนักของทรงกระบอกหนึ่งร้อยยี่สิบ เงื่อนไขก็คือว่าถ้าเราออกแรงเท่านี้ นะครับ แล้วต้องการให้มันเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วคงตัวโดยไม่ล้ม แรง ที่ต้องใช้อยู่สูงจากพื้นไม่เกินเท่าใดนะครับ ตามเงื่อนไขที่กำหนดมานะครับเราจะใช้สมดุลต่อการหมุนในการแก้ โอเคไหมครับ นะเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่มันจะล้มนะครับเราจะใช้สมดุลต่อการ หมุนในการแก้แล้วก็ตั้งโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามมาแล้วเราก็ให้ ตรงจุดนี้เป็นจุดหมุนนะครับ โอเคเนาะเพราะแรง N จะผ่านตรงจุดนี้นะครับเพราะเราอย่าลืมว่าถ้าเราออกแรงกระทำไปเนี่ยนะครับ แล้วก่อนจุดสุดท้ายนะครับก่อนที่มันจะเริ่มล้มเนี่ยนะครับ ไอ้โซนฝั่งนี้มันเริ่มจะไม่มีแรงกระทำแล้วนะครับเพราะแรงที่พื้นกระทำ ต่อทรงกระบอกนี้จะมาอยู่ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ให้จุดนี้เป็นจุดหมุนนะครับเพราะว่าแรงใดที่ผ่านจุดหมุน โมเมนต์ของแรงนั้นจะมีค่าเป็นศูนย์ฉะนั้นเราก็เลยตัดโมเมนต์ของแรง N ตรงนี้ออกไปได้ ก็จะเหลือโมเมนต์ ของแรง F กับหนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันตัวนี้เท่านั้นนะครับเสร็จแล้วก็ตั้งโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตาม แล้วก็แก้ออกมาตามปกติประมาณนี้ครับ อ่ะ อ่ะจุดไหนที่ครูอาจจะพูดตกไปนะครับเดี๋ยวช่วยพิมพ์คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับวันนี้แสบตามากนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ